ถามจริงมีกลิ่นปะคันไหมอะระหว่างวันมั่นใจไหมเฮ้ยเป็นผู้หญิงเราต้องคุยกันต้องเมาท์มอยกันว่าใช้อะไรมันถึงดี ใช้อะไรถึงจะปลอดภัย ใช้อะไรกลิ่นจะได้ไม่มีไม่คันไม่ตกขาวอ้อยเห็นรีวิวของเขาแบบเยอะมากๆรออะไรจ๊ะสอยต้องรีบสอยแล้วอ้อยก็สอยมาแล้วนี่เลยจ้า Senlor Natural เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลจุดซ่อนเร้นของสาวๆเอ๊เห็นขวดนึกว่าดูแลผิวหน้าไม่ค่ะ ดูแลน้องสาวของเรานั่นเองนะคะ ด้วยสารสกัดของเขาที่มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น ที ทรี Oil นะคะที่ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นความอับชื้น แล้วก็น้ำมันกุหลาบช่วยเพิ่มกลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นหอมละมุน ยังมีในส่วนของอะโลเวล่าที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ผิวเรียบเนียนน่าสัมผัส ปลอดภัย มีอย.โรงงานผลิตเนี่ยได้มาตรฐานด้วย ดีมากเลยนะ เวลาอ้อยออกกำลังกายเชื่อไหมว่ามันสดชื่น ไม่มีกลิ่น ไม่อับชื้น อาการคันหายเลย เพราะฉะนั้นอยากแนะนำมากๆเลยนะคะใช้เลยนะ คุณจะได้มั่นใจไม่มีกลิ่น ไม่คัน ไม่ตกขาว Senlor Natural จ้า